แกะที่นอนยางพาราสูญญากาศ เบาๆร้อยโล จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาหนักมาก เริ่มขยายตัวแล้วอะ อันนี้เป็นข้างล่างก็นี่เป็นข้างล่างต้องปีนมาถือแล้ว ปีนอันนี้ลงไป อันนี้ยังมวน อ๋อมีหมอนน้ำติ มีหมอนน้ำ อืมถ้าติดลมเลยยังบ่ใส่ อันนี้จะเป็นหมอน สูญญากาศ มีพลาสติกอีกชั้นหนึ่งติ นี่เป็นพลาสติกกัน มีพลาสติกเนี่ยหลายตัว
ต้องเป็นอะไรอ่ะ
มา ก็สิแกะตัว ยังมันลั่นปกเป๊ะเป๊ะ
ลมมันก็บอก
ดูความพอง เขาจะแกะถุงออก โอ้โห ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย แกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เขายังจะฟูไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ต้องทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนเขาถึงจะฟูเต็มที่นะคะ มาแกะหมอนกันต่อจ้า
มาดูความพองของหมอนกันนะคะ
หมอนยางพาราอัดสูญญากาศมาด้วยนะคะทุกคน
แค่นี้นะ
ผ่านไปหนึ่งคืนเขาถึงจะฟูขึ้นมาเต็มที่นะคะ ทั้งหมอนทั้งที่นอนเลย
หมอนซุกเข้ามาในที่นอนก่อน นึกว่าสิบ่ได้นอนแล้ว ไปนั่งมือ โอเค ที่นอน อุ้ย ขึ้นยัง แล้วก็มีผ้าปูที่นอนที่เขาแถมมาด้วยนะคะ
มีผ้าปูที่นอนแถมมาด้วย
เสร็จเรียบร้อยแล้วที่นอนใหม่ของเรามีหมอนแถมมาด้วย
ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะ